สวัสดีครับผม พบกับภูกันฟาร์มอีกหนึ่งคลิปนะครับผม คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูน้องผึ้งนะครับผมที่อำเภอวาริชภูมินะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ เป็นบ้านคุณตาคุณยายนะครับ วันนี้วันนี้มาดูมะยมชิดนะครับผมมาเก็บมะยมชิด ปรากฏว่ามาดูกล่องผึ้งที่วางไว้ที่เตรียมจะเอาไปไปล่อผึ้งนะครับ ปรากฏว่ายังไม่ได้ไปครับผมน้องผึ้งมาอยู่แล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับว่าเขามาอยู่กับเรานะครับผม เดี๋ยวทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเป็นกล่องผึ้งแบบไหนยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแง้มข้างหลังให้ดูด้วยนะครับว่าประชากรผึ้งเขาเนี่ยเยอะไหมนะครับผม วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนานะครับ สองห้าหกห้า นะครับผม ถ้าผึ้งเข้าช่วงนี้ครับ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้เก็บนะครับผมไม่ค่อยได้เก็บน้ำหวาน ไม่ไม่ได้เก็บน้ำผึ้งเขานะครับ เพราะว่าอ่าผึ้งรังเขาน่าจะไม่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 พอที่จะเก็บนะครับ แล้วก็เอาไว้ปีหน้านะครับเขามาอยู่ในกล่องอยู่ในรังเราก็ดีแล้ว อยู่ในสวนเราก็ดีแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเขามาอยู่กล่องเป็นกล่องแบบไหนยังไงนะครับ แล้วก็ประชากรเขาเยอะไหมนะครับผม ครับผม นี่นะครับข้างหลังนี้นะครับ เป็นกล่องผึ้งนะครับเราวางไว้ อันนี้เป็นกล่องผึ้งที่จะเตรียมไว้ล่อนะครับ ไปเอาไปวางไว้อ่าที่สวนนะครับ ยังไม่มีเวลาเอาไปวางนะครับ น้องผึ้งเข้ามาอยู่แล้วนะครับผมขยันน่าดูนะครับ มีมีเข้าด้านนี้ก็มีนะครับผมนะฮะกล่องที่ผึ้งมาก่อนหน้านี้นะครับ เป็นกล่องผึ้งพันธุ์นะครับ เป็นอ่าฟาร์มผึ้งนะครับผม ของอ่าพี่ลาแดงนะครับ ของฟาร์มไอ้ผึ้งพี่ลาแดงนะครับ ที่จังหวัดเลยนะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับกล่องผึ้งอ่าที่ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ลาแดงมานะครับ เป็นกล่องผึ้งที่อ่าที่เพิ่นไม่เอาแล้วนะครับผมนะครับ เป็นกล่องผึ้งที่มันมันค่อนข้างจะอ่าชำรุดนะครับ เป็นกล่องชำรุดนะครับ เราก็ขอเอามาขอเพื่อนเอามาซ่อมแซมนะครับผมเอามาซ่อมแซมใช้นะครับเราวางไว้อย่างนี้สี่กล่องนะครับ <laughs> เมื่อวันพฤหัสที่แล้วอะครับผมผึ้งยังไม่มานะครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะ น่าจะเข้ามาเมื่อวันศุกร์ไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์อะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวดูกันครับเบาๆนะครับ ประชากรเยอะมากครับ ขนาดเขาเข้าแค่วันสองวันนะฮะ เดี๋ยวให้ดูกันนะครับว่าโอ้โหรังใหญ่ครับ หมายถึงว่าประชากรเขาเยอะอะฮะ ไอ้นี่ถ้าถ้ารังขนาดนี้ ผมว่ารังนี้พฤษภาอาจจะได้เก็บครับผม เวลาอ่าถ้าประชากรเขาอ่าเยอะนะครับผมถ้าประชากรเขาเยอะเนี่ยเขาใช้เวลาประมาณเดือนนึงเนี่ยก็สามารถเราก็สามารถเก็บน้ำผึ้งได้แล้วนะครับผม แต่อาจจะเป็นเป็นการขอแบ่งนะครับผมว่าเราเราไม่ได้เก็บหมดนะครับ ก็ขอมาส่วนหนึ่งนะครับผมส่วนหนึ่งก็ไว้ให้เขาอ่าให้เขากินแล้วก็ให้เขาเลี้ยงตัวอ่อนเขาด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวผมให้ดูนั่นนะฮะครับดูครับผมนี่ฮะเขาจะเกาะอยู่ตรงด้านหน้านะครับผมบางครั้งก็ตรงมุมนะครับบางตรงบางรังก็ตรงกลางเลยนะครับนะเพื่อนๆดูโอ้โหนะฮะนี่ฮะเนี่ยครับบรรยากาศข้างในรังเขานะครับโอเคงั้นไม่กวนเขาแล้วครับผมเดี๋ยวขอปิดนะครับรังนี้ก็เดี๋ยวพฤษภาครับผมเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงครับว่าจะพอขอแบ่งน้ำผึ้งเขาได้ไหมนะครับน้องกันมาทำอะไรพ่อถ่ายอยู่ครับผมก็วันนี้พาสองลิงนะครับมาเข้ากล้องด้วยนะครับพี่ภูน้องกันนะครับเจ้าของภูกันฟาร์มนะครับผมวันนี้พาหลานๆนะครับมาเยี่ยมคุณตาคุณยายนะครับมาดูมะยมชิดนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ถ่ายทำคลิปไอ้น้องผึ้งที่เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องภูกันฟาร์มช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่ภูสวัสดีครับสวัสดีครับ